วันนี้บิงมาเที่ยวที่รีสอร์ทศิวาลัยนะคะบิง จุ่มเท้าก่อน ล้างเท้าก่อน เพราะว่ามีทรายอยู่ใช่ไหมคะ ไป ขึ้นบ้านค่ะ
เพราะว่ามีทรายอยู่
ค่ะไหวไหมคะ
ข้างใน
ตามบิงมาเลย ไหนหันหน้าหน่อยค่ะ ตามบิงมาเลยพูดกันมาเลย
มาเลย มาเลย
มาดูกันเลย
ดูกันเลย
มีอะไรบ้างคะ มีอะไรคะ พี่บอกว่ามีอะไรบ้างคะ
มีห้องน้ำ
ไหนคะ อยู่ไหนคะ พาไปดูค่ะ
อุ้ย
บิง
หน่อไม้
อันนี้มีดอกไม้ใช่ไหมคะ แล้วพาไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นี่เอ
ตรงไหนคะ
ง ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ไหนคะไหนเราไปดูกันเลย
ห้องน้ำอยู่ตรง
อันนี้ชักโครก
นี่ชักโครกเด็ก
มีอะไรด้วยนี่ดูสิ
นี่ชักโครกเด็ก
มีหอยด้วย
นี่ชักโครกเด็ก
มีชักโครกด้วยค่ะ เราไปดูห้องอาบน้ำกัน
ได้ ที่อาบน้ำ
อาบน้ำห้องอาบน้ำ
อุ้ย
นี่บิงนั่งตรงนี้ไหมคะ บิงนั่งตรงนี้ไหมคะ
ไม่เอา
โอเค อันนี้คือชายหาด
นี่คือ
ชายหาด
ชายหาด ทะเล ที่สุด